สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลาตีป๊ะบอสูกลุ่มที่ 4 รหัสนักศึกษา 52E102021 ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทฤษฎีการเรียนรู้แบบร่วมมือกันนะคะ ทฤษฎีการเรียนรู้แบบร่วมมือก็คือเป็นกลุ่มย่อย โดยมีสมาชิกกลุ่มประมาณ 3-6 คน โดยช่วยกันเรียนรู้เพื่อไปสู่เป้าหมายของกลุ่ม หน้าการศึกษาค้นคว้าของทฤษฎีนี้ก็คือสลาวิน เดวิดจอห์นสัน และโรเจอร์จอห์นสันค่ะ เขาได้กล่าวไว้ว่าในการจัดการเรียนการสอนโดยทั่วไปเรามักจะไม่ให้ความสนใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียน แต่ส่วนใหญ่เราจะมุ่งไปถึงปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนค่ะ ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างของผู้เรียนจะมี 3 ลักษณะก็คือ 1. ลักษณะแบ่งปันกัน 2. ลักษณะแตกต่างกัน 3. ลักษณะความร่วมมือ หรือช่วยกันในการเรียนรู้ค่ะ ค่ะเรามาดูองค์ประกอบของการเรียนรู้แบบร่วมมือกันนะคะ องค์ประกอบการเรียนรู้แบบร่วมมือจะมีอยู่ 5 ประการ 1. การพึ่งพาและเกื้อกูลกัน 2. การปรึกษาหารือกันอย่างใกล้ชิด 3. ความรับผิดชอบที่ตรวจสอบได้ ของสมาชิกแต่ละคน 4. การใช้ทักษะการปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคล และทักษะกลุ่มย่อย ข้อสุดท้ายการวิเคราะห์กระบวนการกลุ่มค่ะ ค่ะ เรามาดูผลดีของการเรียนรู้แบบร่วมมือจะมีอยู่ดังนี้ 1. มีความพยายามที่จะบรรลุเป้าหมาย ให้มากขึ้น 2. มีความสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนที่ดีขึ้น และสุดท้ายมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ